เอาล่ะนะสวัสดีพี่สาวน้องสาวชาววายเริ่มเรื่องเนี่ยภาพจะได้ให้เราเห็นกับหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีจากผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าพี่เจียวเจียวพี่อย่าไปเลยนะแต่ดูเหมือนกับว่าหนุ่มคนนั้นที่กำลังวิ่งหนีเนี่ยก็จะไม่สนคำพูดนั้นเลยหนุ่มผมสีน้ำตาลเนี่ยก็คิดในใจเนาะว่าสิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้เนี่ยคือฉันต้องหนีพอมาถึงที่หน้าประตูเนี่ยก็ดีอกดีใจคิดว่าตัวเองจะรอดพ้นจากโศกนาฏกรรมนี้ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาเหมือนกันแต่ดูสภาพแล้วดูเหมือนกับว่าจะโดนซ้อมพอก้าวขาออกไปกะว่าจะออกนอกบ้านเพื่อไปรับกับอิสรภาพของตนไม่นานนักนะหนุ่มผมสีขาวเนี่ยก็ดึงสร้อยคอรัดคอเอาไว้แล้วก็บอกว่าพี่จะไปไหนไม่ได้ซึ่งสภาพของหนุ่มผมสีขาวตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเป็นพวกโรคจิตสุดๆไปเลย หนุ่มผมสีน้ำตาลเนี่ยก็ขอร้องเนาะแบบเออปล่อยฉันไปเถอะฉันไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้จริงๆแต่ดูเหมือนกับว่าหนุ่มผมสีขาวไม่ต้องการหนุ่มผมสีขาวต้องการให้คนที่ชื่อว่าเจียวเจียวเนี่ยอยู่กับเขาตลอดไปหนุ่มผมสีขาวก็เลยตัดสินใจดึงเชือกนั้นและรัดคอจนหนุ่มผมสีน้ำตาลนั้นหมดลมหายใจแล้วก็น่าจะตุยเย่ไปในที่สุดภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปในสองปีก่อนเนาะก่อนจะเกิดเรื่องราวพวกนี้ขึ้นตอนนี้เนี่ยขอเรียกว่านายเอกเลยละกันเนาะไอ้เจ้าหัวแดงๆเนี่ยไอ้นายเอกอ่ะก็กำลังโดดเรียนวิชาชมรมของตนเพื่อที่จะไปที่โรงละครแล้วก็ไปแสดงละครนั่นเองดูเหมือนกับว่านายเอกจะเป็นคนที่ชอบแสดงละครสุดๆเลยแล้วบทที่นางชอบเลือกก็จะเป็นบทตัวละครผู้หญิงก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะถึงแม้ว่าบทของนางจะไม่ได้แบบเออเป็นบทตัวเอกก็เถอะแต่นางก็ชอบที่จะได้แสดงเป็นตัวละครประกอบผู้หญิงซึ่งในระหว่างที่กำลังแสดงกันอยู่เนี่ยนายเอกมันก็แอบง่วงๆนิดนึงเนาะเพราะแต่ละคนแสดงได้น่าเบื่อมากๆเลยจนถึงคิวของพระเอกของเรื่องที่ออกมานายเอกเนี่ยก็ถึงกับช็อกเลยเพราะว่าเขาแสดงดีมากๆแค่ได้ยินเสียงของเขาตอนพูดผ่านโรงละครเนี่ยหัวใจก็แทบจะเต้นเลยนายเอกก็สงสัยว่าเสียงของหนุ่มคนนี้คือใครพอได้มองหน้าและมองรูปร่างเนี่ยก็ถึงกับตั้งข้อสงสัยเลยว่าเขาเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าทำไมผมของเขายาวจังหรือว่าเขาคือทอมหรือว่าเขาคือทรานไอ้นายเอกเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยเนาะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ทำไมถึงมีเสน่ห์อะไรขนาดนี้แล้วการแสดงของเขามันราวกับว่าเขาเนี่ยไม่ได้แสดงแต่เขากำลังอยู่ในบทบาทเนื้อเรื่องนั้นจริงๆพอไปถึงฉากฉากที่ไอ้หนุ่มผมสีขาวเนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องแบบฆ่าตัวตายตามคนรักอะเนาะการแสดงมันก็ดูสมจริงมากเกินไปจนนายเอกมันเริ่มกลัวๆเพราะว่าวัตถุที่ไอ้หนุ่มผมสีขาวถืออยู่อะมันคือมีดกริชจริงๆอะมันไม่ใช่มีดพลาสติกอะแล้วหน้าตาของไอ้หนุ่มผมสีขาวมันเหมือนมันพยายามจะแทงตัวเองจริงๆนายเอกเนี่ยก็เลยรีบขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะหยุดเนาะแล้วก็ถามว่านี่นายกำลังทำอะไร ทุกคนบนโรงละครเนี่ยก็ตกใจเนาะเพราะว่าบทมันไม่ใช่แบบนี้นี่หนุ่มผมสีขาวที่เห็นหน้าของไอ้นายเอกอะก็เหมือนแบบมี flashback อะไรสักอย่างหนึ่งอะทำให้คุ้นเคยกับคนคนนึงหนุ่มผมสีขาวมันก็เลยถามว่าคุณกลับมาแล้วอย่างนั้นหรอ นายเอกก็งงเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นนะไม่เห็นจะเข้าใจเลยแต่ด้วยความที่ตอนเนี้ยมันอยู่ในการแสดงนายเอกมันก็เลยแบบแสดงต่ออะนางก็เลยแบบอุ๊ยอยากเข้ามานะคุณชายเลยแล้วนายเอกมันก็พยายามจะหนีหนีหนีอีหัวขาวเนี่ยก็เลยวิ่งไล่ตามเนาะตอนแรกก็นึกว่าเออมันจะดูโรแมนติกหรืออะไรอย่างงี้นะแต่อยู่ดีๆอีหัวขาวเนี่ยก็เอาเข่าอะไปกระแทกที่ท้องของไอ้นายเอกอะไอ้นายเอกมันก็จุกทีนี้ตอนนี้ทุกคนในฮอลก็คืองงว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคืออะไรวะนี่มันคือเรื่องอะไรกันแน่ทุกคนก็เริ่มงงละ อีหัวขาวมันก็หลุดจากบทสุดๆเลยเพราะว่าตอนนี้มันต้องการที่จะคุยกับนายเอกเท่านั้นไงใน อี พี ที่สี่เนี่ยตอนนี้นายเอกก็คือนั่งกุมท้องอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบปวดท้องหนักมากๆเลยไอ้พระเอกเนี่ยอยู่ดีๆก็เข้าไปแล้วก็ไปล้วงลับจับซ่อนตัวนายเอกแล้วก็เข้าไปล้วงปากนายเอกแบบงงๆนายเอกมันก็เริ่มงงละก็เลยถามไปเนาะว่านี่นายต้องการจะทำอะไรกันแน่ไอ้หัวขาวเนี่ยหลังจากที่มันได้เห็นเขี้ยวของนายเอกเนาะก็มั่นใจแล้วว่าใช่นี่ใช่เจียวจริงๆด้วยนางก็ดีใจมากๆจนน้ำตาไหลแล้วก็รีบเข้าไปกอดเจียวเจียวด้วยความที่นางก็เป็นสเตรทก็เป็นผู้ชายเนาะพอโดนเรื่องละเมิดทางเพศก็รู้สึกแบบแปลกๆก็เลยผลักออกแล้วก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันไอ้เหี้ยโรคจิตในตอนที่ผลักออกเนี่ยวิกมันก็หลุดพอดีเนาะคนในฮอลเนี่ยก็เลยเพิ่งรู้ตัวว่าในความเป็นจริงแล้วเจียวเจียวเนี่ยเออคือเป็นผู้ชายทุกคนเนี่ยก็พากันถ่ายคลิปว่าแบบเออคือเป็นกระเทยหรออะไรประมาณนี้แล้วก็โพสต์ลง Twitter บูลลี่ฉ่ำๆไอ้นายเอกเนี่ยมันก็เริ่มกลัวๆเนาะเพราะว่ามันก็ชอบงานแสดงนี้ไงถ้ามันมีกระแสไม่ดีอ่ะมันกลัวว่ามันจะไม่ได้แสดงนี้อีกอ่ะพระเอกเนี่ยก็เลยรีบเข้ามากอดแล้วก็บอกให้ทุกคนเนี่ยลบคลิปทั้งหมดออกซะแล้วก็ทำหน้าน่ากลัวน่ากลัวทุกคนในหอเนี่ยก็รู้สึกกลัวๆเนาะรู้สึกเหมือนแบบโดนมนต์สะกดอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้รู้สึกว่ากลัวแล้วก็อยากจะลบคลิปพวกนั้นออกแต่แบบบางคนก็ไม่โดนนะคนที่เหมือนไม่ได้โดนมนต์สะกดเนี่ยก็พยายามลุกขึ้นออกมาต่อต้านเนาะว่าแบบเออมีสิทธิ์อะไรมาให้ฉันลบรูปพวกนี้เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยก็เลยรีบดึงตัวเพื่อนที่จะต่อต้านเนาะแล้วก็บอกไปว่านี่ไม่รู้หรอว่าเขาคือใครเขาเป็นลูกของผู้มีอำนาจเลยนะอย่าไปขัดขืนเขาจะดีกว่าซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ไอ้พระเอกกับนายเอกได้เจอกันเนาะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ภาพนั้นก็ได้ตัดไปหลังจากวันนั้นเนาะทุกคนที่ได้ยินข่าวว่าเออไอ้นายเอกอะคือปกกระเทยแล้วอย่างเงี้ยทุกคนรู้ว่าเป็นผู้ชายเนี่ยก็พากันหัวเราะว่าแบบว้ายสมน้ำหน้าคงจะไม่ได้แสดงอีกแล้วสินะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าไอ้นายเอกมันก็แอบซึมๆอยู่เหมือนกันนะไม่นานนะน้องของไอ้นายเอกนะก็มาแล้วก็บอกว่าพี่ดูคนนั้นสิเขามาหาพี่เหมือนเขาจะมาขอโทษพี่หรือเปล่าไอ้นายเอกเนี่ยก็เลยลองยื่นหน้าออกไปดูปรากฏว่าอีพระเอกก็มาเนาะนายเอกมันก็แบบจะมาง้อฉันงั้นเหรอไม่มีทางหรอกฉันไม่สนใจนายเอกมันก็เลยบอกเนาะว่าเอาข่าวไปบอกเลยนะว่าฉันไม่สนใจน้องเนี่ยก็เลยตอบตกลงพอน้องเนี่ยเอาข่าวไปบอกกับพระเอกปุ๊บก็กลับเข้ามาแล้วก็บอกว่าพี่คนนั้นเขาเป็นคนที่หล่อมากๆเลยแต่ดูเหมือนกับว่าเขาจะเป็นคนนิสัยไม่ดีดีแล้วแหละที่พี่ไม่ยุ่งกับเขานายเอกเนี่ยก็บอกกับน้องว่านายพูดได้ถูกมากๆเลย คนน้องเนี่ยก็พูดขึ้นมาเนาะว่าเหมือนเขาจะเอาของขวัญอะไรสักอย่างให้พี่ด้วยแต่ผมก็ปฏิเสธไปเหมือนกันนายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็รีบบอกกับคนน้องว่าของขวัญในนั้นน่ะคืออะไรอย่างนั้นหรอคนน้องก็บอกว่าดูเหมือนจะเป็นพวกเกี่ยวกับแท็บเล็ตนะ อีพี่ชายที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็คือรีบวิ่งจันแหลนไปเลยเพราะว่าอยากได้ของฟรีไงเผื่อว่าเขาจะเอาของอะไรมาขอโทษก็จะได้ของฟรีอะไรประมาณนี้ ภาพก็ตัดไปที่ไอ้พระเอกเนาะที่ตอนเนี้ยมันกำลังจะกลับแล้วนั่นเองในขณะที่มันกำลังจะกลับเนี่ยมันก็จูบไปกับนาฬิกาเรือนสีทองเรือนหนึ่งแล้วมันก็บอกว่าไม่มีทางที่จะปล่อยเขาไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่าฉันเจอตัวเขาแล้วไม่นานนะนายเอกเนี่ยก็มาขวางหน้าแล้วก็บอกว่านี่นายจะไปไหนเหรอไอ้พระเอกที่เห็นเนี่ยก็ดีใจมากๆนึกว่าจะไม่ได้เจอคนอีกแล้วซะอีก นายเอกเลยถามว่านายมาที่ทำไมเหรอมีอะไรหรือเปล่า พระเอกอะก็บอกว่ามาขอโทษแล้วก็เอาของมาให้ ซึ่งของในนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกแท็บเล็ตแล้วก็เป็นพวกแล็ปท็อปเป็นนาฬิกา Apple Watch อะไรประมาณเนี้ย นายเอกก็ดูเหมือนกับว่ามันจะชอบของประเภทเนี้ยมันก็ดีใจจะได้ไม่ต้องซื้อเองมันก็เลยขอบใจไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยใช้โอกาสเนี้ยเออขอ add ไลน์เนาะนายเอกมันก็ตอบตกลงอยู่แล้วมันก็ add ไลน์ด้วยโทรศัพท์ใหม่นั่นแหละก่อนจะไปเนี่ยไอ้พระเอกก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เนี่ยนายเอกก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่เอาผิดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าโกรธแล้วเนาะเพราะว่าได้ของฟรีไงนางเนี่ยก็เลยเข้าไปกอดคอแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน ไอ้พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยจับตัว แล้วก็บอกไปเนาะว่าวันนั้นน่ะที่ริมแม่น้ำผมขอบคุณมากๆเลยนะที่พี่ช่วยผมถ้าไม่ได้พี่เนี่ยผมคงไม่มีชีวิตอย่างแน่นอนและไอ้พระเอกมันก็เหมือนพยายามจะพูดพูดพูดเพื่อรื้อฟื้นอะไรสักอย่างแต่ตอนนี้ไอ้นายเอกมันรู้สึกว่างงมากๆเพราะว่ามันไม่เคยเจอคนนี้มาก่อนเลยนะตอนเด็กสมัยไหนก็ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนี่กำลังพูดเรื่องอะไรอยู่นายเอกมันก็เลยบอกออกไปตรงๆนะว่านี่นายกำลังพูดเรื่องอะไรเหรอฉันจำไม่เห็นได้เลย พระเอกพอมันได้ยินคำว่าจำไม่ได้ปุ๊บมันก็บีบเข้าไปที่แขนของนายเอกอย่างแรงเลยแล้วมันก็ถามว่าทำไมถึงจำไม่ได้ประมาณเนี้ยเอออยู่ดีๆความแบบโรคจิตโรคจิตของมันก็ออกมาไม่นานนะแฟนคลับของไอ้พระเอกเนี่ยก็ตามมาเจอตัวเนาะไอ้พระเอกด้วยความที่มันเป็นคนชื่อดังอะเนาะมีชื่อเสียงแฟนคลับเขาจะรู้อยู่แล้วว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ยแฟนคลับก็มาแล้วก็แบบเออกะว่าจะมาขอถ่ายรูปแต่อีพระเอกเนี่ยก็ต้องรีบหนีเนาะเพราะว่าวันนี้มีนัดเพราะว่าถ้าอยู่แบบ meeting อะไรตรงนี้นานน่าจะเสียเวลาพอสมควรอีพระเอกเนี่ยก็เลยรีบวิ่งเข้ารถไปเลยช่วงนี้เนี่ยนายเอกก็เลยหาโอกาสเนาะหนีออกไป กลับห้องเลยจ้าคนขับรถเนี่ยก็เลยถามกับพระเอกว่าแบบเออคุณไม่ควรจะอยู่ข้างนอกนานๆนะมันอันตรายมากๆเลยไอ้พระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแค่ช่วงนี้เท่านั้นแหละ แล้วภาพเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นเลยนะว่าตอนนี้อารมณ์ของพระเอกอะดูไม่จอยสุดๆเลยดูเหมือนกับว่ามันกำลังโกรธแล้วก็เครียดแค้นอะไรสักอย่าง ภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปในวันพรุ่งนี้เช้าเนาะวันพรุ่งนี้เนี่ยไอ้พระเอกอะก็ได้ชวนนายเอกอะให้ไปกินน้ำชาด้วยกันนายเอกมันก็ตอบตกลงเพราะว่าเผื่อได้ของอีกไง พอมาถึงเนี่ยไอ้นายเอกมันดันดิ้นว่าพระเอกกำลังนินทาพวกแบบคนชนชั้นล่างหรือแบบพวกคนจนอะด้วยความที่เพื่อนของพระเอกมันจะเป็นแบบพวกคนรวยอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะมีคำพูดประมาณเหน็บแนมว่าแบบเออดูความพยายามของมันสิมันดูสิ้นเปลืองมากๆเลยที่จะแบบได้เงินก้อนนั้นทั้งที่พวกเราสามารถหาได้ในคืนเดียวอะไรประมาณเนี้ยคำพูดของกลุ่มของไอ้พระเอกมันจะเป็น feel เหน็บแนมคนจนอะนายเอกที่ได้ยินมันก็เหมือนโมโหมั้งมันก็เลยเอาน้ำเนี่ยไปสาดแล้วก็บอกว่าที่นายเรียกฉันมาเนี่ยเพื่อที่จะเหยียดฉันอย่างนั้นเหรอคิดว่าฉันเป็นขี้ข้านายอย่างนั้นเหรอขอบอกเลยนะนายให้ของฉันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องเป็นเบ๊นายไอ้นายเอกมันก็เลยรีบวิ่งหนีเลยเนาะพวกเพื่อนๆของไอ้พระเอกเนี่ยก็กะว่าจะไปจับตัวแล้วก็ต่อยแต่พระเอกเนี่ยก็สั่งบอกว่าห้ามแตะต้องตัวเขาเด็ดขาดพวกเพื่อนๆเนี่ยก็คือหน้าช็อกหน้าชาไปเลย ภาพเนี่ยก็ตัดไปที่พระเอกก็เข้าไปที่ห้องน้ำเพื่อจะล้างตรงล้างตัวเนาะเพราะว่าน้ำมันเปียกมากๆรีดพงรีดผมอะไรประมาณนี้แต่ในขณะที่ล้างตัวเนี่ยเราดันเห็นรอยแผลเป็นอะไรสักอย่างที่มือของพระเอกซึ่งมันเหมือนแบบโดนน้ำกรดราดอะแล้วตอนนี้หน้าตาของพระเอกอะดูเหมือนกับว่ากำลังมีความสุขสุดๆไปเลยพระเอกมันก็บ่นพึมพำเนาะว่าเขาพูดคำนั้นออกมาแปลว่าเขาจำฉันได้จริงๆเขาไม่เคยลืมฉันเขาจำฉันได้เสมอ แล้วก็ยิ้มไปแล้วก็หัวเราะไปอ่ะตอนนี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกได้เลยนะว่าอีพระเอกเนี่ยมันมีความเป็นโรคจิตโรคจิตอะไรบางอย่างในตัวสูงอยู่ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาในวันถัดไปเนาะเจียวเจียวเนี่ยก็ไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อตามปกตินั่นแหละวันนี้เนี่ยก็เป็นวันกลับบ้านในระหว่างที่กำลังกลับบ้านเนี่ยเจียวเจียวก็ได้ไปเห็นรูปโปสเตอร์ของไอ้พระเอกเข้าเนาะไอ้นายเอกเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนแบบที่ฉันคิดจริงๆนึกว่าเขาจะเป็นคนที่แตกต่างแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้ที่ชอบเหยียดนายเอกมันก็รู้สึกหมั่นไส้ก็เลยใส่หมวกแล้วก็กะว่าจะเอาพวกเมจิกเนี่ยไปขีดเล่นๆในระหว่างที่นายเอกเนี่ยกำลังขีดเพื่อที่จะล้อเลียนพวกแฟนคลับเนี่ยก็มาเห็นพอดีพวกแฟนคลับเนี่ยก็เลยกล่าวว่าจะตามตัวนายเอกแล้วก็เอาไปให้ตำรวจจับอะเนาะนายเอกเนี่ยก็เลยแบบเออทำตัวเนียนๆเนาะแล้วก็เลยบอกไปว่าความจริงแล้วฉันเนี่ยก็เป็นแฟนคลับเหมือนเธอนั่นแหละฉันเป็นแฟนคลับตัวยงของเขาแต่ว่าเขาไม่สนใจฉันฉันก็เลยทำอะไรแบบนั้นลงไปพวกแฟนคลับที่ได้ยินเนี่ยก็เลยบอกเนาะว่าอ๋อฉันเข้าใจแล้วว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นแฟนคลับที่บิดเบี้ยวใช่ไหมไม่ควรจะทำอะไรแบบนั้นนะเอาเป็นว่ามาเข้ากลุ่มกับพวกฉันไหมเดี๋ยวพวกฉันจะพาเธอไปเจอกับเขาบ่อยๆเจอบ่อยๆอีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็จำเธอได้เองนายเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลงเนาะเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปก่อนภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่บ้านของนายเอกตอนนี้เนี่ยน้องของนายเอกก็ได้ทำแท็บเล็ตแล้วก็ทำคอมตกลงพื้นจ้าแล้วก็คือแตกหมดเลยคนน้องเนี่ยก็คือรีบเก็บเข้ากล่องเลยเพราะว่ากลัวว่าคนพี่จะด่าอะไรประมาณนี้ หลังจากนายเอกกลับมาสักพักนึงเนี่ยนายเอกก็กะว่าจะมาแกะแท็บเล็ตแล้วก็แล็ปท็อปดูพอแกะดูแล้วเห็นว่าหน้าจอแตกก็งงหนักมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นนายเอกเนี่ยก็ไปสงสัยเนาะว่าเออเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมถึงหน้าจอแตกแบบเนี้ยสักพักหนึ่งนายเอกก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าที่หน้าจอแตกแบบเนี้ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าอีมินอีเนี่ยโกหกฉันสินะเอาของเก่ามาให้ฉันหรือเปล่านายเอกมันก็เป็นเครียดหนักมากๆเลยแล้วก็กะว่าจะทำร้ายแล้วก็ล้างแค้นที่มาโกหกฉันให้ของพังๆกับฉันแล้วก็ทำให้ฉันดีใจอย่างนั้นหรอในขณะที่นายเอกเนี่ยกำลังเครียดแค้นคนน้องเนี่ยก็เป็นเศร้าเป็นซึมไปเลยเนาะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วคนที่ทำพังเนี่ยก็คือคนน้องนั่นแหละ
ภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปในวันรุ่งขึ้นเนาะวันนี้เนี่ยอีหมิงอีก็มีการแสดงละครเรื่องเรื่องหนึ่งนั่นเองก็คือจะแต่งตัวองค์ทรงยศสุดๆเลยทุกคนเนี่ยก็พามาแต่งตัวทุกอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะปกตินะแต่ถ้าสังเกตหน้าของอีพระเอกจริงๆเนี่ยเหมือนมันกำลังมองอะไรสักอย่างที่ม่านพอภาพตัดไปที่ม่านเนี่ยจะได้เห็นว่านายเอกมันแอบอยู่ที่นั่นเว้ยที่มันทำอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะแก้แค้นหมินอีมันจะแอบไปตัดเสื้อให้แบบหมินอีขายขี้หน้าอะไรประมาณเนี้ยเออเนี่ยก็คือแผนที่จะแก้แค้นของไอ้นายเอกเนาะคือแผนคือน่ารักมากๆเลยแต่หารู้ไหมว่าหมินอีมันเหมือนมันรู้ตลอดเวลาเลยว่านายเอกอยู่ที่ไหนแล้วดูหน้ามันดิหน้ามันเหมือนเป็นพวกแบบยันเดเระหน้าเหมือนเป็นพวกหื่นอะหลังจากไอ้หมินอีหรือว่าไอ้พระเอกเนี่ยมันแต่งตัวเสร็จใช่ไหมนางเนี่ยก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยเออออกไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปหาดูเสื้อที่ใส่สบายกว่านี้ไอ้พระเอกเนี่ยมันก็เข้าเข้าไปเลือกเลือกเลือกมันเนี่ยก็แบบทำทรงไปจับจับตัวนายเอกแล้วก็แบบบีบแล้วก็นวดเนี่ยแล้วก็บอกว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยงานดีจริงๆเลยนะไอ้พระเอกอะหลังจากที่มันได้จับนายเอกอะหน้ามันก็ดูหื่นมากยิ่งขึ้นเว้ยหน้ามันก็เริ่มแดงไอ้นายเอกเนี่ยก็แบบเออรู้สึกแบบเอ๊ะจะถูกจับได้หรือเปล่าก็เป็นกลัวๆเนาะสักพักนึงเนี่ยนายเอกมันก็รู้สึกว่ารำคาญก็เลยกะว่าจะแกล้งนางก็เลยเอาตะขอเนี่ยไปเกี่ยวกับเอ่อถุงมือของไอ้พระเอกพอไอ้พระเอกอะปัดตะขอออกอะถุงมืออีพระเอกมันก็หลุดทีนี้นายเอกที่เห็นแผลเป็นที่มือของพระเอกเนี่ยก็ตกใจ ก็เลยรีบกระโดดแล้วก็มากุมมือเอาไว้เนาะทุกคนในห้องแต่งตัวเนี่ยก็ตกใจแบบเออทำไมถึงมีคนที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาในนี้นายเอกมันก็เอามือพระเอกมายัดไว้ในเสื้อมันเนาะเพราะว่ามันกลัวไงมันกลัวว่าคนอื่นจะเห็นรอยแผลเป็นพวกนั้นนายเอกมันก็เลยแบบมองไปที่หน้าพระเอกแล้วก็แบบขอโทษอะไรประมาณเนี้ยพระเอกมันก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมแก้ปัญหาเอง พระเอกมันก็เลยบอกกับทุกคนเนาะว่าอ๋อคนนี้คือเพื่อนผมน่ะแล้วเขาอาจจะมาอยู่ในนี้สักพักนึงน่ะไม่มีอะไรหรอกทุกคนผมอยากให้ทุกคนเนี่ยออกไปก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะแต่งตัวเองแต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะออกไปเนี่ยอยู่ดีๆผู้จัดการของไอ้พระเอกก็มาผู้จัดการของไอ้พระเอกที่เห็นนายเอกอะก็เลยกะว่าจะจ้างให้นายเอกอะมาเป็นแบบผู้ช่วยผู้จัดการเนาะคือเหมือนจ้างกันแบบงงๆเลยอะคืองงมากทำไมอยู่ดีๆก็จ้างนายเอกมันก็งงเนาะว่าพูดถึงเรื่องอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลยแต่พอไอ้นายเอกมันได้ยินเรื่องว่าเออได้เงินแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นที่เยอะมากๆเนี่ยนางก็สนใจเพราะว่านายเอกมันกำลังหาเงินอยู่ไงแถมเงินที่เสนอเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนายเอกมันก็เผลอตอบตกลงไปเนาะเพราะไอ้นายเอกเป็นคนหน้าเงินไงอีผู้จัดการคนนั้นเนี่ยก็เลยพาทุกคนออกไปข้างนอกเนาะแล้วก็เหลือแค่พระเอกกับนายเอกในห้องกันสองต่อสองไม่นานนักนะไอ้นายเอกอะก็เลยปัดมือพระเอกออกก็จะเห็นสภาพมือของพระเอกว่ามันเป็นแผลเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนโดนน้ำกรดพระเอกเนี่ยมันก็เริ่มเศร้าๆเนาะอีพระเอกเนี่ยมันก็เริ่มน้ำตาจะไหลรินแล้วทีนี้นายเอกมันก็เลยงงว่านายจะร้องไห้ทำไมฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยพระเอกมันก็บอกว่าพี่รังเกียจหรือเปล่าที่มือผมเป็นแบบนี้ผมขอโทษนะนายเอกมันก็บอกว่าฉันไม่มีทางรังเกียจคนที่เป็นแผลเป็นหรอกนะสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับนายคือนายเป็นพวกชอบเหยียดนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดไอ้พระเอกมันก็บอกเนาะว่าผมอะไม่เคยเหยียดใครเลยพวกเพื่อนผมมันแค่พูดแบบนั้นเฉยๆแต่ผมอะไม่ได้เป็นคนพูดพวกนั้นต้องการที่จะประจบประแจงผมนายเอกมันก็ไม่รู้จะเชื่อดีไหมเนาะแต่ว่าเออก็ไม่ได้ยินเขานินทานี่ได้ยินแต่เขาพูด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 อะไรสักอย่างคนที่นินทาก็เป็นเพื่อนเขานายเอกมันก็เลยแบบหรือว่าจะลองเชื่อสักครั้งหนึ่งดียังไงก็ทำงานกับเขาแล้วนี่นาแถมได้เงินเยอะด้วยสิไอ้พระเอกมันก็ร้องไห้เนาะแล้วก็บอกไปว่าทุกคนที่เข้าหาผมเนี่ยเข้าหาเรื่องเงินทั้งนั้นเลยไม่เหมือนพี่ที่เข้าหาผมด้วยความซื่อสัตย์ที่พี่สาดน้ำวันนั้นน่ะเป็นความซื่อสัตย์ที่แท้จริงผมต้องการให้พี่เนี่ยอยู่ข้างๆผมนายเอกที่ได้ยินก็แบบอุ๊ยจริงๆแล้วฉันก็เข้าหานายเพราะเรื่องเงินนั่นแหละเออไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยไปจับมือนายเอกแล้วก็กุมเอาไว้เนาะพร้อมกับให้มือของนายเอกมากุมที่แผลเป็นของตนแล้วก็บอกไปเนาะว่าเชื่อไหมว่าไม่เคยมีใครเนี่ยเห็นแผลเป็นนี้มาก่อนเลยพี่เป็นคนแรกที่เห็นเพราะฉะนั้นผมจะสัญญากับรอยแผลเป็นของผมเลยถ้าผมโกหกอะไรเนี่ยพี่สามารถเอาเรื่องรอยแผลเป็นไปแฉให้ผมตกงานได้เลยนายเอกที่ได้ยินนะก็แบบหึรอยแผลเป็นสามารถแบบตกงานได้เลยเหรอนายเอกมันก็งงๆเนาะแต่ก็ก็อาจจะจริงแหละเพราะว่ารอยแผลเป็นมันขัดกับแบบผิวของเขามากๆเลยบางทีมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยหมดหล่อไปก็ได้นายเอกก็เลยตอบตกลงเนาะโอเคฉันสัญญากับนายก็ได้ถ้านายโกหกฉันฉันจะประจานนายเรื่องรอยแผลเป็น <laughs> นายเอกกับพระเอกเนี่ยก็สัญญากันเนาะไอ้นายเอกเนี่ยก็ไปจับที่ผมของพระเอกแล้วก็บอกว่านายนี่ทำตัวเหมือนผู้หญิงจริงๆเลยนะทั้งที่นายตัวสูงมากๆแล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะมีพละกำลังมากแต่ชอบทำตัวปวกเปียกตลอดเลยอะถ้านายเป็นผู้หญิงเนี่ยฉันอาจจะชอบนายก็ได้นะไอ้พระเอกที่ได้ยินเนี่ยก็ถึงกับหน้าซีดไปเลยเนาะแต่ว่านางก็กลับมาทำหน้าปกติดูเหมือนกับว่านางเนี่ยกำลังจะคิดอะไรอยู่ในใจอยู่นั่นเอง เอาล่ะพศเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็คงต้องติดตามใน อี พี หน้าเนาะสำหรับวันนี้เนี่ย NOAH-BL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวัดดีจ้า